ตลอดระยะเวลาการจัดงาน ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ครับ บอลลูนมีให้ดูทุกวันครับ บอลลูนลูกแรกกำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมดูบอลลูนหรือยังครับ พร้อมหรือยังจ๊ะเด็กๆ พร้อมหรือยังครับ บอลลูนลูกแรก สีส้มๆ เอ๊ะ เป็นตัวอีไรนะน้อง สีส้มๆตัวอะไร ไม่รู้ ตัวอะไรน้องเปล่า นะบอลลูนลูกนั้นเป็นตัวอะไรครับ รู้ได้ยังไง รู้มันมีหนวด เอ้า แล้วมันเป็นแมงกะพรุนไม่ได้หรอ ได้ไหม ได้ คนสวยคิดว่าเป็นอะไร แมงกะพรุนกับปลาหมึก แมงกะพรุน ฝั่งนี้คิดว่าเป็นตัวอะไร ปลาหมึก ผมนะครับจะแนะนำในเรื่องของทริคการถ่ายภาพกับบอลลูนให้สวยนะครับ ถ่ายตอนเขายิงไฟหรือว่า burn ไฟเข้าบอลลูนแบบนี้ครับ บอลลูนมันจะเรืองแสงเมื่อคุณกดชัตเตอร์ถ่ายภาพ ภาพคุณจะสวยครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ถ่ายรูปกับบอลลูนยังไงให้สวย ถ่ายตอนเขา burn ไฟเข้าบอลลูนครับ บอลลูนจะเรืองแสงและถ่ายรูปสวยมากๆ เด็กๆครับ ปรบมือดังๆ ต้อนรับพี่ปลาหมึกส้มหน่อย บอลลูนลูกแรกครับลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าในรอบที่สองครับ เรียนเชิญพี่ปลาหมึกด้านนี้นะครับ มาด้านนี้หน่อย ทุกคนมองมาที่ผมนะครับ ผมจะสาธิตการถ่ายรูปกับบอลลูนให้ดู อย่าวิ่งหนีบอลลูนเพราะว่าอะไรครับ บอลลูนโดนตัวเราได้ไม่เจ็บ บอลลูนโดนตัวเราได้ไม่เป็นอันตราย บอลลูนฟาดหน้าเราได้ไม่เจ็บแบบนั้น ลองสัมผัสและจับดูครับ มันเป็นเหมือนผ้าห่มผืนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้น เมื่อผมให้ถ่ายภาพ คุณลูกค้าสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆได้ครับ หากเบื่อถ่ายรูปไกลๆจะมาขอจับตะกร้านะครับ แบบนี้แล้วถ่ายรูปได้ เมื่อคุณมาจับตะกร้า เขาจะ burn ไฟเข้าบอลลูนแบบนี้ครับ เขาจะ burn ไฟเข้าบอลลูนแบบนี้ครับ burn ไฟทำไม burn ไฟให้รูปถ่ายคุณสวย กดชัตเตอร์ตอนที่เขา burn ไฟแบบนี้ อย่าตกใจปล่อยมือจากตะกร้านะครับ เมื่อคุณถ่ายรูปเสร็จให้ทีมงานผมจับตะกร้าหรือว่าจับเชือกก่อน ก่อนที่คุณจะปล่อยมือ ไม่งั้นบอลลูนมันจะลอยขึ้นฟ้านะครับ เอาละครับ ขออนุญาตแหวกทางให้นิดนึง ผมจะเอาบอลลูนขึ้นถนนครับ วันรอบนี้นะครับ ผมจะเอาบอลลูนขึ้นถนน อย่าวิ่งหนี บอลลูนโดนตัวเราได้ไม่เป็นอันตราย อย่าวิ่งหนีนะครับ บอลลูนลูกที่สองลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ อ่ะ มา บอลลูนลูกที่สาม มาดูกันครับ เด็กๆ เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะคนสวย ปลาอะไร ใช่ปลาไหมนะ เป็นปลาอะไรลูก ปลาอะไร แรงตาน้อง ปลาอะไรครับ ปลาอีได้ครับ ปลาอะไรแปลกๆปลาอะไรครับเป็นปลาอะไรครับ
ปลาตวน
ฮะ ปลาอะไรนะ
ปลาตวน
มันคือปลาอะไรอ่ะพี่ มันคือปลาอะไรครับ
ปลาทองครับ
ปลาทองครับใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
น่าจะใช่และเราคิดว่าเป็นปลาอะไรครับ อายเขินอายเด็กๆครับปรบมือดังๆต้อนรับพี่ปลาทองหน่อยครับ นี่ หน้าตาน่ารักมีหางด้วยมีครีบด้วยอ่า เดี๋ยวพี่ปลาทองจะไปประจำจุดด้านบนถนนนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะไม่สูบบุหรี่ใกล้บอลลูนไม่เอาลูกโป่งสวรรค์มาใกล้บอลลูนนะครับบุหรี่เป็นประกายไฟเราใช้ทั้งแก๊สและไฟมันจะระเบิดครับรวมถึงลูกโป่งสวรรค์มันอัดแก๊สโดนไฟมันก็จะระเบิดเช่นกันเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับบุหรี่และลูกโป่งสวรรค์ไม่เอาเข้าใกล้บอลลูนและไม่วิ่งหนีบอลลูนนะจ๊ะเดี๋ยวหกล้มบอลลูนโดนตัวเราได้ไม่เป็นอันตรายนะครับบอลลูนโดนตัวเราได้ไม่เป็นไรเอ้าบอลลูน ลูกที่สี่ ไหนใครเคยไปดูบอลลูนในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ยกมือ ใครเคยไปเที่ยวบอลลูนปีที่สองยกมือโอ้โหไม่มีใครไปเลยเหรอ บอลลูนลูกนี้ตั้งใจนะ